ย่อแสงสุริยนต์ ถึงต้นไทร ย่อแสง สุริยนต์ เอ่ยถึงต้นไทร จวนจะใกล้ หนองน้ำ เอ่ย ดงลำดวนเอ่ย มืดพยม เย็นพยับ เอ่ยจับอากาศ แววปีศาจ ส่งเสียงเอ่ยสำเนียงหวน ช่างวิว วับ จับใจ ให้รันจวน ชักสีจันทร์ ปั่นป่วน อยู่ ที่ เดียว
เป็นไรวะม้าไม่เป็นไรเนี่ย
ไปกันเถอะ
ไป
พี่ศรีจันทร์ ทำไมไม่ไปต่อล่ะพี่ พี่ศรีจันทร์ เป็นอะไรไป
ทำไมครับ
แปลกเหลือเกิน
ม้าไม่ยอมไปเลยครับ
หรือว่าพี่ศรีจันทร์ ม้าศึกของพวกเราคงจะเหนื่อยล้ากับการเดินทาง
เราเดินทางมาไกลแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรนะพี่ศรีจันทร์ ถ้าอย่างนั้น เราจะหมื่นไววรนาถ จะพาพี่ศรีจันทร์และก็ม้าศึกทั้งหมดพร้อมกับกองกำลังทหาร ไปพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ตรงใกล้หนองน้ำตรงนู้น ให้ม้าศึกเรา ได้พักเหนื่อย ได้ดื่มน้ำกินหญ้าให้หายเหนื่อยและเราค่อยเคลื่อนทัพกันต่อ
ได้ขอรับนายท่าน
พี่ศรีจันทร์